มาเทียกะเมนมาอัปเดตถ้ามาสะให้พี่ให้น้องเบิร์ล่ามีเอฟซีเขามาหวาหายไปครับหาพี่น้องให้แน่อยู่บ้านนาเกียวด้อยพี่น้องจม่น้อยแม่จีนนำพาเขาบ้านนาัเกียวชมบรรยากาศรบอบๆไปสกักกอนตอนนี้ก็คือน้ำเซพี่น้องลองมาในกับน้ำเซเนาะมันสิเป็นเป็นน้ำซององสายพี่น้องมามาพบกันอยู่นี่ ตันนั้นแหละคือทางเซ่นเนาะที่มันไหลลงมาเนี่ก็คือน้ำเทินสองพี่น้องจะมันไหลมาตกเซ่เซ่นี่พี่น้องตกเซ่เซ่ก็ไหลลงไปฮอดบ้านพ่อแอร์คือเก้าพี่น้องตันนั้นก็ขึ้นไปตอนนั้นก็พุ่นแล้วไปหอดบัวะพ้าพูนแล้วตัวน,นี้คือน้ำพีดพี่น้องอันนี้คือปากปากมันพี่น้องตกเซ่เซ่โดยเฉพาเพเลย แล้วก็ท่ายธรรมศาตร์แคมเซ่แล้วคือคู่ผาพี่น้องแล้วก็มีขัวขามด้วยพี่น้องขัวนี่คือขัวขามขามน้ำพีดนี่เพื่อว่าไปใส่บ้านนาเกีียวพี่น้องแล้วก็อิงใส่เอซซื่อนางสีไข่พี่น้องเ่น ไปตามหาญาติพ่อแน่และก็มารีวิวธรรมชาสตร์ให้พี่ให้น้องเบ่งแน่พี่น้องไปติดตามชมนํากันเด้พี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นได๋ว่าพ่อแอแมจีนนี่สิไปพบญาติพ่อหรือบ่พี่น้องลวก็อัปเดตรีวิวธรรมศาสตร์ให้พี่หให้น้อ,เนองเบ่งเลยพี่น้องไปติดตามนำกันพี่น้องตอนนี้ก็ถ่ายทํารีวิวธรรมศาสตร์พี่น้อง น,นี่ก็คือว่าสิ่างไปห้อดบ้านนาเกียวเลยพี่น้องอันนี้คือขัวขามขัวขามนำนำพีชน่แหละพี่นอ้อ,องพอแอก็สิ่ถ่ายกูแล้วเข้าไปห้อดบ้านนาเกียวพี่น้องติดตามส้มเป็นน้ำกันด้วยพี่น้องด้วยส้มธรรมชาสตร์เป็นน้ำกันตอนนี้ก็พอแอก็เข้ามาห้อดครัวแล้วเนาะพี่น้องอันนี้คือครัว ขัวคาบน้ำพีดพี่น้องคืละน้ำมันตกลงไปเซ่ห์่ลพี่น้องเพราะว่าทางการเพื่อนจะเอาตะนางมาก,กั้นไว้พี่น้องเผื่อย่านว่ะคนไปคนมามันอาจจะตกลงไปได้นาะพี่น้องอันตรายเพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวขาดพี่น้องจะทาให้พี่ให้น้องเบ่งทางขไปทางนี้ด้วยนี่นใครมุก,กมาน้าได้พี่น้องมาเนี่ย ตอนนี้ก็พอยมาหอดกลางขัวแล้วพี่น้องถือว่าเพิ่นเอาตานางกันไว้เพื่อบ้ให้คนตกลงไปพี่น้องอน,นี่ก็มาหอดข้่งขัวแล้วพี่น้องสิข้ามไปบ้านนาเกียวเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อแอกะ้ามอดหัวขัวแล้วพี่น้องแล้วก็มารีวิวต้นไม้ที่ว่ายุ่แคมน้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องนี่ก็คือน้ำน้องพี่น้องแล้วก็คือทางลดลงพี่น้องถือว่า คนธรรมดาเนี่ยจะเพื่นจะบอกให้ลงเนาะมันมีมีย่ามอยู่พี่น้องต้องคนทางการเพื่อนมีรถมีอย่างเพิ่นลงทือว่ามีมันเจือดมันอย่างเพิ่นจะลงไปซ่อมไปแปลงพี่น้องนก็ทางเบื้องนี้พี่น้องบ้านนี่นี่คือน้าเซไหลลงไปใส่ที่เห็นผาหน่วยนั่นก็คือผาสิง้า ภาคเบื้องผาเบื้องนั้นเป็นบ้านพ่อแอพี่น้องตอนนี้พ่อแอมาแต่มหาไซ้มานี่กับประมาณหกเจ็ดกิโลพี่น้องน้องไข่มุกกบมานำตลอดพี่น้องน้ำไลแห้งพี่น้องเพื่นบ่ให้ลงเด็ดขาดเพราะว่าอันตรายรมันย้อนแสงเน่กับขอโทษขอขาัยเดอร์พี่น้อง น้องแตบว่าก็เจ้าอยู่เมืองไทยก็เจ้าไปเห็ดงานมาห้าปีนางสีไท่นี่และนี่และนาสีไข่แล้วคนน้ซื้บัวันแล้เจะพบรไปห้าปีแวเเนยแม่ละอออต้ี่น้องี่น้องอยแอพี่น้องอยี้ก็รับเห็ดงานเมืองไยแล้ว5้าปีแล้วสีไยล้วเราจะพบกับี่อราว

น้องชายมันมีใชไน้องชายมันกไใครก็ได้ปองนั่ง่ไนั่นั่งะดยนียังอยู่เมืองไทยเราเรามาในซ่องข่อยเดียวเดียวมตายลบ่ตายเขาวาอันนั่นบมันไมวยละบค่อยๆได้ถาม เรอยู่ซ่อเดียวเจ้านน่าชู้วนอะไรนลานกเาเสาเออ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 คดคอยเนมและเอเดียวคเออค่อยพี่น้องมาหอดละิองประเพณีบ้านเพิ่นก็ได้แต่งผ้าขาวหับแวบบ้านนี่เทั้งีิตคองทั้งบ้านพอแอนพี่น้งเพิ่นกระแต่งผ้าขาให้กินเนาะมาบ่โอ้ย่ามืมาให้เขาออกอ่เออสบายดีพี่น้อง ในก็มาตามหาแล้วเพิ่อนโอยู่พี่น้องเลยเพิ่นซื้อบวันแล้วก็บโบยู่เพิ่นไปห้องหมอพี่น้องอนั่งสีไข่กันมาตามให้เลยเด้อแต่ว่าพบอันนี้ำมันนะผู้เคนว่านั่นนี่แหละน้าไพ่คนนี้แหละพี่น้องเจ้าเลละมัเท่าอิ่มตาให้มันรังหูรถน้าเลี้ยงตาเดอซีไข่นี่แหละอันนี้การนาสาวของพ่อเอร์เลยนาชาของของแม่เจ้ากันนะน้าชาวของเจ้ากับแม่แม่มันก็เอิ้น ก็จะเป็นพี่น้องกันนี่พี่น้องเอ้ยเอ้ยแล้วเ่าเอินแต่ว่าบุกพบคู้ที่เพิ่นยังงั้นพอวันเขาไปห้องหมอเอ้ยหนาววันนี้ลูกเหรอเอ้เพิ่นไปห้องหมอพี่น้องเห็นบอกมีแต่ได้มาพบอยู่เพื่อนพี่น้องเพิ่นเออเพื่อนสาวอินตาเออเออเพิ่อนสาวอินตาเจ้าบกูแม่บังยอยอไม่มาหูรถอีกใคอ่ะ เดี๋ดนย<ม>นี่ผักเบอร์เมียนเลยนะาะพออินผักเบอร์เมียนเลยพี่นั่งอันซีใครกับเมื่ออื่นเพิ่นว่าเพิน่นสิไปหาพออินอยู่บ้านมาหาไส้อยู่เฮือนเลยมียังกะ<อ>ถ้าเราพังข่าวเด้อบางทีเดี๋ยวโทรติดต่อกับเจ้ามียังกะให้เจ้าคอมเมนต์เข้ามาในคลิปพอแอร์เดออ้อา้เเจอาให้แน่อยากเห็นหูพร้อมส่งหูมาให้พร้อมนึ่เดออ้ออือออ น้องชายจะอะไรทีไปมืออื่นมันหนาวพอก็ให้น้องชายมันไปเออกันเลยกันก็เออนี่พี่น้องพ่อแอร์พี่น้องนี่กันนะสาวแล่วก็พี่น้องเอาครับน้ำเบ้า่อแอร์นี่แหละพี่น้องน้ำบ่าเช่ามันน้ำเบ้าเ่านะพี่น้องแม่ของพ่อแอร์น้ำบ่าวสาวล้าเอาครับนี่เกิดนะสาวพี่น้องจะเป็นพี่น้องกันแหละคอยแอร์แล้วบ้านด่างน่าเกี่ยดในเยาวราพี่น้องเบดพี่น้องบ้านหาด ก็ Gosh, referral, พเพื่อันนี้เฮือนมันย่อมันหู้รถอีไข่อันนี่เราเฮือนัย่อแล้วจะร้อนช้าแล้วเพื่อนยอนะคนยนี่ฮะมันหู้เราเฮาฮะเคยกินน้ำเดียวอยู่เคยเปนที so ่ด oh! uh ูน oh. ้ำเดียวอยู่คลิปนี้มาเท่านี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่จี้ถอยอันนี้เด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบายสบายดี